โอเคครับ นี่คือ ผลผลิตนะฮะของผักชีนะครับ อายุ หก วันโดยประมาณก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ ทำการลงมือปลูกเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ แล้วก็วันนี้ที่ถ่ายคลิปไว้ก็คือวันที่ หก พฤษภานะครับ วันที่ หก พฤษภา ความสูงตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณที่ ห้าเซนติเมตร หกเซนติเมตรนะครับ นะอันนี้ผักชีที่ปลูกไว้นะครับ อ่าดู ดูตะกร้านี้บ้าง ขึ้นให้อยู่นะครับ พอสมควรก็ถือว่า โอเคระดับหนึ่งอาจจะขึ้นไม่มากเพราะว่า ผมหว่านบางๆนะครับ บางๆแล้วก็เมล็ดที่ หว่านไปบางเมล็ดก็ ไม่ขึ้น เพราะว่าเนี่ยเรา ตีไม่แตกตีไม่ละเอียดนะครับไม่แตก ไม่ได้ปลูกลึกนะครับแค่โรยๆแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยดินกลบ นะครับ อันนี้คือผลงานผักชีครับผมอายุ หก วันด้วยกันนะครับอายุ หก วันด้วยกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ ได้ดูกันนะครับตะกร้าซื้อมา ใบละยี่สิบบาท นะครับ ยี่สิบบาทที่ร้าน ขายทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับก็ไปดูได้สำหรับใครที่กำลังมองหาตะกร้าอยู่นะครับสัดส่วนของดินนะครับล่างสุดเลยผมก็จะใส่พวกใบไม้พวกฟางนะฮะ พวกฟาง แล้วก็ ชั้นที่สองก็จะใส่ดิน ดินที่ขุดมาจากฝั่งนี้แหละ นะครับ แล้วก็ด้านบนสุดก็จะเป็น ดินที่ซื้อมานะครับถุงละยี่สิบบาท นะครับ นะ มาดู ดินเพียวๆบ้างครับที่ไม่ได้มีการผสมอะไรเลยจะขึ้นให้หรือเปล่าไม่รู้ คือตอนแรกผมก็ คลุมฟางอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เอาออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ เบาบางมากครับปลูกวันเดียวกันนะครับ นี่อันนี้คือดินเพียวๆทุกคนจะสังเกต เห็นว่า ดินที่ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็จะเป็นดินทรายนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่ ใกล้เคียงติดกับทะเลนะครับ พิกัดก็ประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับจากที่ที่เราปลูกผักไปที่ทะเลนะฮะประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรประมาณเอานะครับประมาณเอา นะครับ นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับผักชีอายุ หก วันครับ อายุ หก วันครับ ทำการอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ